โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมตุ๋ยเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับอยู่เกมไรกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยอ้าย ผมก็จะบอกเลยว่า อี พี นี้เป็น อี พี อะไรที่มันเดือดแน่นอนครับแล้วก็บอกเลยว่า พวกผมเนี่ย ไปชน
ตีนะ
ระหว่างสองแคนนะครับแคนใหญ่นะ
เจอเจอพี่อันนี้แหละโดนแหละ
โอ้โหพวกพี่วูดครับที่ผมรู้จักครับเห็นแกเออสง stream แบบยิงคมๆตึงๆเงี้ยโอ้โห
ล้างแค้นพี่วันเนี้ย
ผมกะว่าจะมาเล่นแรกมาไล่ล่าแกครับ
มันเกิดบนพอดีเลย
แต่ว่าไม่ทันไรครับไอ้เหี้ย เป็นสิบ
ไม่ค่อยมี
เป็นตีนเลย
คนนี่หว่า
<laughs> ทุกคนผมไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าครับแต่ว่าที่รู้บอกผมเก็บได้หลายตัวนะเรามาดูดูกันครับว่าจะมันแค่ไหนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ตัวพี่กำลังวิ่งเลยอะ
กด subscribe
หกหนึ่งหก
กำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับ
ใช่พี่หกหนึ่งหก
ไปดูกันผมก็จะขึ้นบ้านทำปูนลูกซองก่อนละกันนะหาของต่อยอดครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาเขียวบนครับแล้วก็มีตัวขี่ม้าครับดูมันจะลงเปล่าเฮ้ยมันลงว่ะอ้าวเสร็จโจรจังหวะนี้มันจะสวนแล้วก็ล่วงไปครับเม็ดเดียว
เฮ้ยโหลโดน
โอเคแล้วก็ได้ลูกซองต่อยอดมาแล้วก็กล่องแล้วก็การ์ดอู้ การ์ดฟ้าด้วยครับสวยถือว่าเติบโตเนี่ย
สวยพี่สวย
ไปเดี๋ยวเราไปหารีบขึ้นบ้านของบ้านแคมป์ดีกว่าครับ
แม่งเมื่อกี้แม่งยืนพันยาแม่งโดนพี่ผมปัดเจ็บ
โอเคน้องผมน่าจะมีชุบนะ แล้วผมก็มาถึงถ้ำบนนะครับแล้วก็เจอสองตัวเนี่ยกำลังทำบ้านครับแต่ก็ต้องยิงสกัดลงดาวรุ่งไปนะ
มาพี่มองมา
เพราะว่ามันจะได้ไม่มาฟาร์มห้องเขียวห้องฟ้าของเรานะครับ
ก็นอนเหรอพี่
โอเคเรายิงไป แล้วก็ล่วงครับของมันก็เพิ่งลงนะเนี่ย
ไว้
ไปเดี๋ยวเราไปหาขึ้นบ้านกันดีกว่าครับ ตอนนี้พวกผมก็ได้ทำการขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวว่าผมเนี่ยก็จะไปหาได้ยิงคนกันครับไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่ทำอะไรตรงไหนหรือเปล่านะแต่มันก็มีชื่อตัวขี่ม้ามาก่อนหน้านี้เนี่ยมันยิงครับ
โทรก่อนพี่ ไม่เกิดเหรอพี่
ก็มันใช้ปืนกึ่งด้วยนะเดี๋ยวเราไปดักมันรอครับดักรอมันดีกว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปยิงมันนะครับปืนกึ่งอยู่ข้างล่างผมเองแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะเป็นไงข้างล่างครับปืนกึ่ง โอเคแล้วก็ล่วงไปครับก็แตกนะ ปืนกึ่งเนี่ยสวยแล้วก็ได้ปืนกึ่งลูกซองมาการฟ้า
เฮ้ยสวย สวยพี่กาฟ้าด้วยอุ้ย
กางเกงเหล็ก
กางเกงเหล็ก
สวยถือว่าเติบโตครับโอ้โหไอออฟนี่มันก็เต้นอะไรของมันไม่รู้เนี่ยกำลังเก็บของเพลินเลย
ตัวแรงนะเนี่ย ไม่ขึ้นโอ้โหแสดงว่าของปืนเกิดพอดีดิที่มันมา
และของบ้านเราก็เติบโตมีการ์ดฟ้าสองใบ
คนอะไรวะเนี่ย
อย่างรวยครับ ตอนนี้พวกผมก็พยายามที่จะหาของตัวไม่เยอะเอาไปบวกกับพวกพี่วุฒิกันนะครับบอกเลยแม่งกันเยอะครับแต่แต่แค่นั้นนะผมไม่รู้ว่าเจ็ดแปดตัวหรือเปล่านะแล้วก็มันจะมีอีกแคนนึงก็เยอะพอสมควรครับ
นั่นไง มีคนเมน ว่าเลยก็มาจากเดิม
บอกเลยเราจะไปดูกันถ้าพวกผมไปก็สามารถอ่าง่ายแหละสองแคนนั้นนะมารวมกันก็ประมาณเดาเลย
ฝรั่งเมนเรื่อยๆพี่ฝรั่ง
เอ่อสิบห้ากว่ากว่าลุมสี่ <laughs> เราดูเลยทุกคนหวานเจี๊ยบแน่ <laughs> ของแท้
คนพูดไม่ได้คิดคนคิด พูดกัน มาถึงแล้วพี่มาถึงแล้ว
ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มีคนตามว่าผมมาครับแล้วมันก็ว่ายน้ำมานะแล้วมันกำลังขึ้นมาโอเคแล้วก็เดี๋ยวให้มันไปเอาน้องออฟครับเดี๋ยวผมก็ไปหล่อยิงมันนะ โอเคมาละ
กลับมาเหมือนทำแคมป์มาพี่มันมา
ไปดูเองครับไอ้เจ้านี่เนี่ย เราก็ล่วงไปนะสวยแล้วก็แตกไปแล้วก็ได้ลูกซองต่อยอดมาหนึ่งกระบอกครับ
ไม่มี
สวยกะว่าจะมาเปิดการ์ดชิวๆสักหน่อยแต่ก็เจอมันนะเจ้าถิ่นเนี่ย
เออใช่ไหม
ตอนนี้น้องออฟเราก็บอกว่ามีการ์ดม่วงเกิดครับแล้วก็
ไอตัวมาพี่ไอไอตัวมา
มีคนไปดักการ์ดฟ้าครับ เนี่ยแล้วก็มีการ์ดม่วง drop นะก็มีคนไปดักเนี่ย ไปเราไปหายิงกันครับถ้าทุกคนเห็นเสียงผมแปลกๆไปคือคือกักก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่า
ไปได้ห้างแล้วพี่ มันลงไปแล้วพี่มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ผม
เฮ้ยเขาดักเฮ้ย
<laughs> เหนื่อยนิดนึงนะพูดเยอะกันครับเพราะว่าผมตัดคลิปเก่าด้วยครับแล้วก็มาตัดคลิปใหม่นี้ไปเดี๋ยวเราลงไปยิงมันครับ
อยู่ข้างล่างเนาะ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ยิงม้ามันก่อนครับ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราลงไปกันดีกว่านะ ไม่รู้ว่าอยู่ทางไหนเนี่ยเอ้ามันอยู่ไหนเนี่ยซ้ายหรือขวาเนี่ยเอ้ยมันอยู่ทางขวา โอ้โหน้องออฟโดนนายหินก็มา ขอเม็ดเดียวก็ล่วงไปสวยแล้วก็แตกไปครับเดี๋ยวก็ได้กลเบามาครับมี red dot ด้วยนะแล้วก็ได้ซองแฝดครับ สวยถือว่าเติบโต
เปิดม่วงเปิดม่วง
ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน โอเคเราไปเปิดห้องเอาการฟ้าดีกว่าเอ้ยพี่เอาการม่วงกว่าครับ
ผมก็มี
เนี่ยถือว่าเติบโต เปิดห้องเลยเนี่ย
ขอขโมยขอขโมย
นี่ถือว่าสวยนะ แล้วผมเนี่ยก็มากันสี่คนครับบอกเลย
เฮ้ย
ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาหาน้องออฟครับแล้วก็น้องออฟเราเนี่ยก็เลยบอกว่าพี่มีเจอคนครับซองแฝดแต่น้องไม่กล้าเล่นนะเพราะว่าน้องเนี่ย ไม่ค่อยมีพรนะแต่ก็ยิงหัวไปครับคมๆ ไปแต่รอน้องออฟเนี่ยวางบิวครับหรือบิวมันเพราะว่าผมว่าลักษณะการอย่างเงี้ยเนี่ย
มันวาง
ของในตัวมันเนี่ยน่าจะมีของดีครับ
ผมจะดาว
แต่ก็รอครับมันยังไม่ครับบิวนะ
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้ขึ้นได้
แต่ต้องรอน้องออฟเราเนี่ยครับบิวอ่ะก็ขอเล่นกับมันก่อนละกันนะ
มาคาคาบิวมา
โอเคเราก็ต้องรอครับรอพี่ต้ามาด้วยนะ ผมว่ามันต้องมีชุดดีแน่นอนเลยทุกคน บอกเลยคลิปนี้พวกผมมากันครบทีมครับ
อย่างพี่มันยังไม่มา
ทีมไม่มีพรครับมีเพราะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแตะพี่อย่าเพิ่งแตะ
<laughs> สุดเกินนะก็พี่ต้าเนี่ยก็จะมีมีพรไม่ค่อยมีนะแล้วก็น้องออฟเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีแต่พรแบบลูกซองยิงแต่ยังไม่ใช่พรยิงนะครับ แต่ถ้ามีพรยิงก็ตบพวกตำนานสบายเลย
คือบล็อกแม่ง
เหมือนกับผมครับเฮ้ยมาลองแล้ว สวย แล้วก็ล่วงไปโอเคอู้เสียว ของอย่างเยอะ สวยแล้วก็ได้หมวกเหล็กด้วยครับเดี๋ยว ไปเราไปเปิดห้องกัน
กลับกลับกลับก่อนกลับก่อน
ดูดิแล้วผมก็หาตั้งนานเนี่ยว่าใครยิงลูกซองเรียกเนี่ยอ้าวอยากวัดเหรอมาดิแล้วก็ล่วงไปหัวคมคม อู้ชุดอย่างเท่เลยนี่แล้วก็ล่วงไปครับ เนี่ย
อุ้ยกระสุนยิง
แล้วผมบอกอย่างหนึ่งครับผมอยากได้พรนั้นด้วยนะพอเวลาเราล้มเนี่ย แล้วใส่พรถึกอ่ะมันแบบมันจะซ้ำเราตายยากขึ้นครับแล้วก็พรชุบเร็วนะ แต่ว่าต้องรอผมอัพสีแดงก่อนเพราะว่าผมมีพรตัวพวกนั้นอยู่ครับอัพเต็มแล้วด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ครับผมใส่แค่พรยิงกับพรต้นเกมมาเล่นก่อนนะ ไปเดี๋ยวรอเปิดการ์ดฟ้ากันดีกว่าครับ
เรียบเลยพี่ได้สกาแน่
รอพี่ต้าเอาการ์ดฟ้ามาให้เราครับ
สกาเก้าเก้า
ระหว่างที่ผมรอไปใต้เนี่ยมันก็มาอีกแล้วครับดูดิ
เฮ้ย
มันมาไม่หยุดเลย ขอหัวคมๆหน่อยแล้วก็ล่วงไปครับ
เรื่องมึงห้าวเหรอ
ไอ้นี่เนี่ย มันใส่กระสุนแบบ
กองนี่หว่าไอ้ตุ่นจะเกาะมาด้วย
โอ้เจาะกระดูกเลยเนี่ยมันกะจะมาตบพวกผมเลยเนี่ย โอเคไปเราไปรอการ์ดฟ้ากันครับรอบนี้พี่ต้ามาจริงครับ
ไอ้ตัวมายิงพี่ล้วนๆอ่ะ
แล้วก็มาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรเนี่ย
สกาเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พี่สกาเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ไปตี โอ้โหได้ลูซี่สวยระเบิดถังแจ๋วครับสิ่งที่ผมต้องการนั่นคือปืนลูซี่นี่แหละครับไปเดี๋ยวเรากลับบ้านก็ไปเก็บของกันนะ
นี่ไงนี่ ไอ้ ใครได้สกาวะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าคนในทีมผมเนี่ยจะพาไปไหนกันต่อเนี่ยไปบนเขียวหรือไปไหนต่อ
สกา พี่ผีตกมาพี่ มาสามล้านดิเฮีย
ตอนนี้พวกผมก็ได้ทำการกลับมาบ้านเก็บของครับก็ของพอเยอะพอสมควรครับก็มีลูกซองต่อยอดนะนะ
พี่
เนี่ยอย่างเยอะ เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยพวกผมเนี่ยก็จะย้ายไปเล่นโซนล่างกันนะอยากจะตัวครับ
ขึ้นขึ้นแล้ว
แต่ไม่รู้จะไหวกันหรือเปล่าครับเพราะว่าตำนานก็เยอะด้วยข้างล่างเนี่ย แต่ต้องรอให้ผมไปตำนานก่อนผมทำได้แค่ต้องไปหาฟาร์มของแถวบนหาปืนคมปืนคนคนคนเบาหาของให้ครบแล้วก็เข้าไปตบพวกมันครับสู้ได้แน่นอน มีชุดเกราะพร้อมด้วยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเคลียร์ของเสร็จแล้วก็ไปหายิงคนต่อครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดห้องกันครับขอฟาร์มาสโอเคโอ้โห
ไงพี่บอกแล้ว
ได้ฟาร์มาส สวย นี่ก็หวานเจี๊ยบสิครับไปกลับบ้านครับเต็มตัวครับตอนนี้พวกผมก็พยายามที่จะเตรียมตัวของก็จะไปตบพวกพี่วุฒิกันครับพวกแกนพี่วุฒิเนี่ย
มามาเก้าเก้าเก้า
บอกเลย บอกเลยผมไม่รู้ว่าเป็นคอยพี่วุฒิหรือเปล่าแต่พี่วุฒิเนี่ยเข้าทุกแคนครับบอกเลยไม่อยู่กับที่
ไอ้เหี้ยกูไม่คุยเลยกูยิง
<laughs> เกิน
มันหัวร้อนไปอ่ะ
จากที่ผมวิ่งกลับบ้านนะครับก็เอ้ยคนเฮ้ยเอ้ามันมาเหรอบ้านนี้เนี่ยมาดิ อย่างงี้ก็วัดอยากเปิดก็เกิดมาสวย
โอ้ยพี่พี่สวยเอาไอ้นั่นนี่หว่าไอ้เหี้ย
แล้วก็ล่วงไปโอ้ไอ้นี่ดีว่า ไอ้นี่ครับโอ้โหได้กดเบามาโอเคได้ตัวโอเคได้ชุดเหล็กมาครับสวยถือว่าเติบโต ไอ้นี่ดีว่าไอ้ไอ้ตัวที่ว่ามันอยู่กับพรตำนานนะแต่ว่าไอ้ตัวตำนานมันไม่มาเล่น แล้วปืนมันเนี่ยก็มีสโคปด้วยเนี่ย ฟูเลย นี่คือตอนนี้ผมไม่ได้ไปไหนเลยครับแล้วก็มีตัวขี่ม้ามาเนี่ยจะมาเอาตัวพี่ไม้นะโอ้แล้วน้องออฟก็โดนครับโอเค
โอ้ย สวยพี่
แล้วผมก็ยิงหัวคมๆเนี่ยร้อยสามสิบนัดแต่มันก็แตกไปแล้วนะ ไอ้ตัวเดิมเลยครับ
ไอพี่มีคนมีตัววิ่งอ่ะ
แล้วก็มีตัววิ่งด้านหลังแต่ว่าผมก็ไม่ที่จะสนใจมันครับเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยไปดูของของมา
วิ่งอยู่บ้านบ้านตัวหนึ่งอ่ะพี่
เราไปดูของครับว่าของมีอะไรบ้างเนี่ย
ใช่เลย
บอกเลยเหมือนตอนนี้เสียงผมไม่ไหวมากครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ไอพี่
เสียงผมเริ่มไม่มีแล้ว <laughs> ตัดคลิปยาวๆเลยอ่ะสอง
คนมาเลยพี่ไอตัวนั้นกลับมา มานะ
อี พี ได้ลงแน่นอนครับทุกคน
เก้าเก้า เก้าเก้า
มันแน่นอนสอง อี พี เนี่ย ไป
เซฟอะ
ให้ปืนพี่ไม้แล้วก็ไปลุยกันครับจังหวะนี้ไปทำร่างกัน
ตาตา พี่ขิงในนี่มีคนนะ
มาผมก็ถึงแล้วครับดูกี่ตีมเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ไอ้เหี้ยห้าตีนเลยหกตีน
พี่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 นั่นนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยเยอะไอ้เหี้ยมาดิขอทีตัวแตกหนึ่ง มาดิขอทีตัว ขอทีตัว แล้วก็แตกอีกหนึ่ง โหเยอะจังวะ
พี่เหลือสองตัว
เพียบเลยเหลือสองตัวเหลือสองตัว โอ้โหกระสุนหมดอีก โอ้โหไอ้เหี้ยตำนานไอ้ตัวนี้ ไอ้เหี้ยมันยังเยอะผมน่าจะไม่รอดครับ โอ้โหหกตัว
โอ้พี่พี่นี่
โอ้ย
เลยนี่หว่าพี่
มา มาใหม่ครับตอนนี้ก็น้องออฟเนี่ยเอาซ้อมผมแล้วครับ
เค้กเหรอพี่
ไอ้เหี้ยยังเยอะเลย เดี๋ยวผมบอกเลยเนี่ยไม่ใช่สี่ตัวนะไอ้เหี้ยผมนับตัวเลยเลยแม่งแปดตัวเนี่ยไม่แปดก็หกนี่แหละไอ้เหี้ยมากกันนั่นแหละที่รู้ฮะ โอ้ ปืนกึกด้วยอย่างงี้พี่ไม่กลัวเดี๋ยวผมจะเอามันครับหาจังหวะก่อน
พี่พี่
โอเคเดี๋ยวตัวนี้เลย
พี่เจ็บ
นัดเดียวแล้วก็แตกไป สวยโอเคปืนเยอะ
หลังมาหลังมาพี่หลังมา
โอ้โหไม่ละ ใช่ไหมเดี๋ยวตัวนี้ก่อนกัน มาดิ พี่บูธเหรอ มาดิ ขอคมๆหน่อยกันเขาไม่ได้กลัวนะ คมๆหน่อยนะคมๆหน่อยแล้วก็ล่วงไปแตก บอกเลยพี่ก็ไม่หวั่นนะนะพี่ให้หมดทุกตัวเลยแต่ขอมาทีละตัวแค่นั้นแหละ อ่าสวยเขาได้ของมา รอดูนะว่าจะเร่งหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้เนี่ย จังหวะนี้พวกเราต้องเล่นกับพวกมันแล้วเนี่ย บอกเลยถ้าผมเป็นพรตำนานนะ ไม่รอดผมแน่แต่ละตัวเนี่ย แต่พวกมันเนี่ยก็มีพรตำนานนะครับสองตัวเห็นคนทีมผมบอกเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ย บอกเลยถ้าผมมีสกาเนี่ย
พี่ผมไปเอา
อาจจะตบมันหมดได้นะแป๊บแป๊บเดียวเนี่ย โหมันโถมมาเลยอะ
พี่มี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 
กี่ตัววะน่ะหนึ่งสองสามสี่โอ้ห้าโอ้ไอ้เหี้ย
พี่ผมวิ่งไม่ได้
โอ้เหี้ยแตกหนึ่ง หกโอ้ไอ้เหี้ยเยอะแต่ว่า
เดี๋ยวพี่
ไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย แล้วก็เป็นช็อตนี้นะครับช็อตนี้ที่ผมก็จะตายนะผมเป็นผมพลาดเองครับที่ผมใจร้อนเกินที่ผมอะลุยเลย ผมน่าจะรอคนในทีมผมมาครบก่อนแล้วค่อยไปลุยมันต่อครับแต่ก็คงจะตัดสินใจพลาดแล้วก็ไอ้ตัวที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นตัวพีวูดครับ
ภาพ
พี่วูดก็ไม่ตึงอะไรนะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยเสือกพี่ดูว่าไอ้แม่งวิ่ง
เดี๋ยวผมจะตบพีวูดให้ดูนะแต่ถ้ามีตัวเสือกนะถ้าไม่มีตัวมันยิงผมก่อนแหละ รอบแรกผมก็ตบพี่วูดได้แล้วนะ แกก็ไม่ได้ตึงเลยหรอกครับ ถ้าผมไม่โหลดไอ้ตัวตำนานหลอยผมก่อนตอนนี้ก็น่าจะได้ของมาแล้วนะ โอเคเราวันก่อนกันเนี่ยตัวนี้แหละครับมาดิเจ็บดิเจ็บดิ มาดิ
พี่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 ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยสี่ตัวพี่
เจ็บดิ โอ้โหไม่ใช่สี่ตัวแล้วไอ้ห้าตัวเลย เจ็บเจ็บหนึ่ง โหแต่ไม่ตายว่ะ โหมาอีก โอ้โหแล้ว แล้วผมก็ตายไป ไอ้เหี้ยอย่างเยอะ ไปให้เราไปใหม่ครับ ครับ ผมจะให้ผู้ชมให้ดูครับดูทุกคนดูเต็มตา
พี่พี่พี่ แพ้ดิพี่มาแพ้ดิ
กี่ตีนโอ้โหไอ้เหี้ยเป็นสิบ
มามาเลยพี่
ดูดิ คือระหว่างสองแคนนี้เนี่ยเขากำลังปะทะกันครับ แล้วสไตล์สเต็ปอย่างผมเนี่ยต้องหาวิธีการหลอยมันนะครับ
พี่มาดูดิ
ก็ต้องรู้นะว่าจะตบอะไรหรือเปล่าเนี่ย รอดูเซิงครับ เราก็ต้องใจเย็นๆนะ หาจังหวะครับที่ผมปั่นจักรยานรอเนี่ยไม่ใช่อะไรครับต้องรอพี่ไม้ด้วยครับถ้าจังหวะที่ผมเล่นเนี่ยพี่ไม้จะได้ซ้อนเราครับ ต้องรอนะ โอเค รอรอดูดิไอ้เหี้ยเป็นตีนเลย
ของ
ไอ้เหี้ยยกแคนมาปะเนี่ยถ้ามึงยกแคนนี้มึงไปเล่นเซิร์ฟพวกเออ โซนโซนเลือดได้ไหมโซนแบบ raid บ้างกันเนี่ยมึงเล่นต้นเกมเนี่ยโอ้โหเป็นตีนเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยตีนอย่างเยอะ เชื่อไหมถ้าผมมีปืนเดี๋ยวผมลงบวกแล้วเนี่ย เดี๋ยวบ้านพวกพี่บุ๊ทเนี่ยก็มีสกาด้วยนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรอจังหวะ เรามาจังหวะครับผมจังหวะเราต้องใจเย็น
ดูดีบ้องแม่งก็มาเองอ่ะ
จังหวะนี้แหละครับผมจะเอาตัวโรซี่นะมันหลุดแล้วตัวหนึ่งมันหลุดมันหลุดเนี่ยผมจะเอาตัวเฮี้ยนี่แหละ
แล้วพี่
มา มาดิ แล้วก็ล่วงไป โอเค ได้ปืนเยอะ แล้วก็แตกหนึ่ง มาดิกูให้หมดทุกตัวมาดิ แตกสองอ่ะ มาดิ ยิงเขาไม่ตึงเลยหรอกแล้วรอจังหวะพี่มายมาซ้อนผมนะ พี่มายกำลังมาครับมาแล้วโอเคไม่เป็นไรพี่มายช่วยอยู่ สวย พี่มายก็เก็บมันแตกไปนะ บอกเลยอย่างนี้ก็มา โอเคพี่มายเก็บหนึ่งตัวพี่วุฒิก็ตายนะ บอกเลยพี่วุฒิก็ไม่ได้ตึงอะไรเนี่ยวิ่งมาอย่างนี้ก็ร่วงไปดิครับพี่วุฒิ
มันอยู่ไหน
ของอย่างฟู มา โอเคเราขึ้นจักรยานก่อนแล้วกัน เราไปดูต่อครับหาจังหวะนะ แล้วคือเห็นใหม่แล้วตัวหนึ่ง มา ก็ล่วงไปครับ บอกเลย ไม้หมดเลยมีอีกปะไอ้เหี้ยผมรับได้แม่งเป็นสิบเลยเนี่ยผมยิงตายเป็นห้าหกตัวเนี่ย <laughs> บอกเลยก็ไม่ได้ตึงน่ะแต่ที่จริงน่ะผมกลับบ้านก็ได้ครับแต่ผมไม่อยากกลับครับเพื่อความมันสนุกให้คนดูครับเราก็ต้องลุย พ่วงความสนุกของเรา สวยมาดิมาก็ตายทีละคนน่ะ บ่องชู เราก็แตกไป เราต้องเจอกันใหม่เนี่ยไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับกลับบ้านเอ้ยมาแล้ววะ
แม่ง
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
แม่งคิงแม่งสามสิบคนเลยพี่
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปกลับไปหาวิต้าครับแล้วก็รวมปืนกันแล้วก็มาเล่นของมันต่อนะเพราะว่าจังหวะที่ผมมาเล่นเนี่ยผมอาจจะไม่ชนกับพวกแคนพวกพี่บูครับจะไปชนกับพวกแคนนนครับต่างประเทศน่ะบ้านหลังใหญ่ๆน่ะ
ผมไปล่อตีให้
ไปไปลุยกัน อย่างนี้ก็มาดิครับพวกกูสี่คนกูไม่หวั่นน่ะสองแคนน่ะมาดิ มาเจอหน่อยนี้มาเจอกับตูดหน่อยมาตูดก็อยากอยากอยากตมตูดพวกเองแล้วเนี่ย มา
พี่ชิงพี่ชิง
เนี่ยก็มามาดิ
พี่ชิง
มาดิ แล้วก็แตกหนึ่ง ล่วงเดี๋ยวไอ้ตัวตำนานครับไอ้ตัวตำนานเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้ตำนานมึงมาดิคิดว่ามึงตึงเหรอไอ้ตำนาน มาดิ โอ้โหดูดิตำนานตายอย่างยาก เข้าบ้านโอ้โห
พี่ออกมาพี่ออกมา
สวยแล้วก็ได้ของมานะ สวย ของก็อยู่ท้องออฟเนี่ย โอเคหาจังหวะเอาครับ บอกเลยเดี๋ยวไอ้แคนพี่วุฒิเนี่ยเขาจะโถมมาครับเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราครับอันนี้เป็นแคนพวกต่างประเทศนะ
มีตัวขี่ม้ามาพี่ตัวนี้มีลูซี่ป่ะ
โอเคอ่ะ แล้วเป็นตัวขี่ม้ามาครับ น่าจะมีลูซี่นะแล้วก็ตอลองมาลงลงมาดิ โอเค แล้วก็ล่วงไป ไม่หวั่นนะนะมีอีกปะ ขอให้หมดเลย ใหม่ครับตัวหนึ่ง สวยแล้วก็แตกอีก สวยไปดิมีอีก โอเคเจ็บหนักโอ้โหมันยิงไม่โดนเลย
ผมไม่ได้เอาปืนปืนโหดมาเล่นดีกว่า
เฮียถ้ายิงโดนอีกเฮีย อาจจะตายได้นะ เลือดผมก็โลด้วยเนี่ย จังหวะนี้พวกผมไม่ถอยครับเพราะพวกผมมีใจสู้ บอกเลยความสนุกของทุกคนครับเพื่อคลิปครับมา อย่างเงี้ยต้องเล่นครับความสนุกสนาน โอ้โหหลังผมเข้าอยู่ด้วย นี่หลังก็มี มีหมด โอเค ล่วงสวยน้องออฟผมเนี่ยก็โหดมากครับเก็บสองตัว
โอ้โห
แล้วตัวบนบ้านอีกเนี่ย โอเค แล้วพี่ต้าเราก็ตายนะพี่ต้าเราไปเล่นในบ้านแล้วผมก็ไม่ได้ไป support แกด้วย ผม support แกไม่ได้ เพราะว่าผมเลือด low เราต้องหาจังหวะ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  มา เดินลงหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้เนี่ย เราต้องถอยก่อนนะถอยก่อน มาจอนี้ไปไปกันอีกรอบครับตอนนี้คนในทีมผมก็มากันครบแล้ว
ลอง
มาลงมาดิลงเปล่าลงเปล่าโอเคลง
พี่พี่ตัวนี้ตัวนี้มีกอง
สวยแล้วก็ลงไปหนึ่ง มา มีอีกปะ มีอีกไหมโอ้โหด้านข้างซ้ายล่างโอ้โหมาหมดทุกทิศ เหี้ยมึงเยอะจังวะ
นู่นน่ะพี่ยิงกันอยู่นู่นน่ะพี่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 อันนั้นลงมาพี่
ไอ้เหี้ยอย่างเยอะ ไปดูเลยพวกผมจะรอดไหม ถ้าเราก็ไม่เป็นไรโอ้โห ตายหมด โอเคทุกคนแล้วก็ไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็ทำเต็มที่สุดแล้วครับแล้วบอกเลยแม่งเยอะเยอะโคตรเลย ไป เราเจอกันใหม่ครับทุกคน คลิปหน้า
ได้ได้ดิพี่
แล้วผมก็บอกเลยว่า ถ้าพี่วูดดูคลิปนี้อยู่ครับ
อ้าวมาก็แตก
ดูคลิปนี้อยู่นะ บอกเลยรอบหน้าเจอกันครับ ขอให้เป็นแคนเดิมมานะ มากันทั้งแคนก็ได้ครับพวกผมขอสี่คนพอ รอบหน้าขอแก้มือรอบนี้ผมไม่พร้อมจริงๆคือแต่ละคนทำงานเหนื่อยกันครับ คือคือน้องคนนึงก็ติดสอบติดเรียนเพิ่งสอบมาเหนื่อยแล้วก็พี่ต้ากับผมเนี่ยก็เพิ่งทำงานเสร็จแล้วก็เลิกงานสองทุ่ม
พี่โอ้มีบอลนะ ลิฟโบ
ก็กว่าจะเล่นก็สี่ทุ่มหาของต่อยอดเนี่ย มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับเจอกันใครดูคลิปผมคอมเมนต์ตอบผมด้วยเจอกันครับ
ไงพี่ปืนไม่มีกระสุน พูดบอกของ